วันนี้อยู่กับ map Speed Draw เปิดแล้วเปิดเข้าเลย กดดิ โอ้ย ถึงเข้ารายการรอบใหม่ มาดูเขา อันนี้คือธีมรอบสุดท้าย off เอ็มนี่ไปแล้วมั้ง นี่คืออะไร ไอหัวใหญ่ ไอหัวใหญ่ ว้าว ว่าแต่มาได้ไง โอ้โอ้โอ้ อะ นี่แน่ ย่า ไปดีวะ เอาหัวอุฟชนเลย เอาหัวนุชนเลย เฮ้ยมันไม่ใช่หัวนุนี่ว่ะ อะไรก็ไม่รู้ ย่าย่า เจ้านุกกันมา เฮ้ยหมดเวลาแล้ว ตลกดีอันนี้ได้2แล้วกัน กดดิ ป่าไม่อะไรกินหรอก เฮลมีดังจริง5 1บล็อก ดูไม่รู้เรื่อง แล้วมีโอ้วันนี้3แล้วกัน ตลกดี ว้าวอันนี้ให้4แล้วกัน อันนี้สวยจริง ชนะคือใคร แต่ มา ฮะ มันชนะได้ไงอ่ะไอ้นี่ไอไอโคเนี่ยมันชนะได้ไง ได้11แต้ม แล้วทำไมผมเชียร์มันได้แบบโลถึงโลวะ อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์ เกมไม่ยุติธรรม ไปเลยขวาตัวอะไรก็ไม่รู้ เข้าไม่ได้อะ เข้าไปดิยา เข้าไม่ได้ การพักงานว้าว เอ้นี่ตอนนี้เรากำลังพักงานอยู่นะ นายไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนอุ๊ฟนายไป ไปเลย โอ้ เฮ้ยเร็วละเร็วจัง เล่นกับอุ๊ฟไม่เสร็จเลย ปวดดิ เกิดต้องมีเค้กเอาประมาณนี้เยอะไปปุ๊บ จะทำเค้ก ทำเค้กไงดี ทำเค้กไม่เก่งด้วยดิ นี่เค้กหรือขี้นะมันไม่ทุบกัน ไปเยอะเลย เริ่ม เต็มลบ อันนี้เป็น เค้กเอาเป็นไงดีเค้ก นี่ก็เค้ก โอ้ยเบี้ยวเส้นเบี้ยวไหม ว้า เส้นเบี้ยวไหม เส้นเบี้ยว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  โอเคดีขึ้นหน่อย ดูวงกลม ดูไม่ค่อยเหมือนเค้กเท่าไหร่ โอ้ยยากจัง พับเค้กก็ได้ กดดู เอาใหม่ดูเทียดิ เอาเค้กประมาณนี้ แล้วก็เอาเค้กสักยาวๆหน่อย เหมือนเค้กนิดนึงเบี้ยว อันหนึ่งลบนี้แบบ เบี้ยว เบี้ยวโอเคโอเคแม่งแปะโอ้ย ก็จะแต่งเป็นชั้นๆอ่ะ แต่งเป็นชั้นๆเค้กก็ได้ประมาณนี้แหละ เทียนจึ๊บ เทียน เทียนภาษาอะไรเนี่ย เค้กอันนี้เป็นใช้สีส้มก่อน ส้มระบายนี้นี่ไงโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก็เป็นแสงไฟ ไม่หันระบายสีเลยต่อมาคือเค้กเอาเป็นสีช็อกโกแลต ต้องเป็นเอ้ยเอาเป็นสตรอเบอรี่ดีกว่า แต่งทาสีคือ แน่ใจ อ๋องั้น ทุกอย่างเป็นสี นี่แล้วกัน ใส่ แปรงเลย ใช้สตรอเบอรี่ปึ๊บ ไม่ชมพูอ่ะ ม่วง มันต้องงี้เดี๋ยวไม่ชมพู นะระบายสีเอาแต่50 100ไปเลย แต่ระบายโอ้ น่าสนใจ เราจะวาดเค้กแบบสุดฝีมือ นี่คือสุดฝีมือใช่ไหมเนี่ยคนอื่นบอก โอ้ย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  เทียนจะไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้ยเทียนไม่เทียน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 แป๊บนึง ซ่อมเทียนกัน ซ่อมเทียนกัน ลากมา ซ่อมเทียนซ่อมแล้ว อันที่เหลือเอาไปช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็ประมาณนี้ โอ้ไม่ทันแน่เลย อีกแค่นาทีเดียวเองอะโอ้ย วันนี้เอาแค่4ลูกพอ เอ้ย3ลูกพอ เพราะว่ารู้สึกว่า แต่ไม่รู้มันจะละลายไหม เตรียมก่อนแล้วไปทางหน้าเลย อันนี้ช็อกโกแลตหรือรสอะไรเนี่ย มันเหมือน dark chocolate มากกว่า ไม่เหมือนช็อกโกแลตดีกว่า อันนี้คือรส ไม่ อันนี้ไม่รู้ วินาทีนึงอาจจะทันว่าอาจจะทัน หวังว่าจะทัน เค้กไม่ เค้ก ไม่มีรูปทรงความเป็นเค้กเลย เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง เดี๋ยวค่อยมาปรับเพิ่มทีหลัง สบาย ฟืด ไม่เค้ก ที่เหลือก็คือตกแต่งสีจะใช้สีดำเพื่อตกแต่ง สีดำขอเพิ่มนิดนึง เรามาตีเส้นใหม่ ผม ตีเส้น แบบไหน จะดีขึ้นนะ โอเคดีขึ้นก็พอ โอ้เส้น โอ้ยเส้นปูดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอก ไม่ที่ถึงไม่เป็นไร ค่อยเหมือนเค้กหน่อย โอ้ไม่ทันแล้ว โอ้ใส่สปริงเกิลใส่ไม่ทัน ใส่แบบเรียกอะไรนะ จำไม่ได้ ว้าว อันนี้เค้กเหมือนนะ อ่ะเอาไป2พอ เหมือนมงกุฎมากกว่า เออมันเหมือนจริงนะเนี่ย มันมีวงกลมมาเนี่ย4อัน แล้วก็มีจุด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  ว้าว อันนี้ให้2เหมือนกัน อันนี้ให้2 โอ้เสียดายไม่มี2ครึ่งมา จะได้ให้2ครึ่ง เฮ้ย อันนี้ก็สวยดี สวยดี สวยดี อันต่อมาอันนี้ของเรา <laughs> ดูไม่ค่อยสวยไม่รู้อ่ะ มันจะได้ที่โหลได้เลย ได้ที่โหลแน่เลยอ่ะ งา โอ้ อะไรเนี่ย ให้1วอ มันคืออะไร ดูไม่ออกเลย แล้วไหนเค้ก เค้กวันเกิดอยู่ไหน ดูไม่ออกเค้กวันเกิด ว้าว อันนี้ให้3เลย เป็นธีมที่ค่อนข้าง เป็นรูปที่ทำไมหัวขาดอะ หัวขาด อันนี้อะไรเนี่ย เอาไป2แล้วกัน เพราะว่าเค้กสวย 1ดีกว่า เป็นใจ ซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สุดท้ายใช่ไหม โอ้ไม่ติดแน่เลย โอ้ my god ที่โดนใช่ไหมเนี่ย ไม่ จะ เฮ้ยเป็นที่สี่ก็ยังดีวะ เป็นสี่อยู่ที่หก ไอ้ที่หกก็จะเป็นไอ้ที่มันเป็นคนเยอะๆแหละ น่าจะนะ ไม่มีอะไรจะพูดไง ไม่พูดเลย ร้านค้าดูซิปลาแล้วค่ะ ร้านค้ามีสัตว์เลี้ยง เอามาทำไมสัตว์เลี้ยงมันไม่ช่วยอะไรเลย เราก็ไม่ต้องซื้อและเงินไม่พอ โอ้ยเริ่มอีกแล้วเร็วจ้า พักไม่เสร็จเลยโอ้ยอันนี้ออกพอกบ วาดกบไม่เป็น วาดกบ เฮ้ยวาดกบไม่เป็น วาดเป็นที่อยู่ของกบแล้วกัน อย่างแรกนะ สีเขียวบิดขึ้นมา ไปทาสีป้าย เป็นใบบัวใช้เป็นอันนี้คืออะไร เป็นสีดำก่อนตึก ว้าว โอเคโอเค ลบออก โอเคอย่างแรกเราต้อง วาดเส้นผ่าตรงนี้แล้วกัน ตึก ไม่ค่อยสวย อีกนิดนึงแล้วกันโอเค สีฟ้า โอ้ เละ ใหญ่ปกติ ก็ระบาย ตึ๊ดๆไปก่อน โอเค แต่มันแปลออกมาพยายามลบๆแล้ว โอ้ยังลบๆไม่ได้ด้วย ไม่ได้ลบมากกว่า โอ้ไม่ค่อยสวยเลยโอ้ขอบมันไม่ค่อยสวยอะแบบขอบมันเลอะ เกิดจากอะไรยังไม่รู้เลยโอ้ย ถ้าเปลี่ยนสีด้านเป็น สีเทาอ่อนๆแล้วกันเพราะว่าโอ้วาดแปลก โอ้แหลกแหลกแหลก เหมือนกันตีแรง วาดดวงจันทร์ โอ้ยดวงจันทร์ ยังมาไหนเนี่ย ดวงจันทร์ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็ได้แค่นี้แหละ นี่คือสีที่สวยแล้ว และทำเองถูก เริ่มเลย โอ้ยไม่นะ ไป ผ่านแล้วเนี่ยโด มาทันไหมเนี่ยอีกตรงกลางเนี่ยจะนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยดาว ดาวมันใหญ่จังเลยอ่ะเฮ้ย ต้องกดยังไงกดยังไง โอ้ โอ้ยไม่ไหว จะดึงไม่ไหว เฮ้ย เออนั่งนี้ดิ รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ที่โหลเลย เหลือ1 นาทีแล้ว แม่นะเหลือ1 นาทีละ เกาะดำๆ กดไม่ได้ กด ตรงกลางแล้วก็ต่อไปเป็นแท็กเลย แท็กสองอัน ไอ้ มันก็ใส่ที่โหลด้วยนะ โอเค เออแล้วเย้ รู้สึกสวยจังเลยเล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วย ไปเล่นกันเถอะ ว้าว เราใช้เท้าเล่นอย่างนี้เลย ไม่รู้ไม่เคยเล่น เลี้ยวนี้เลยแงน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  เดี๋ยวนะนี่มันเลยคลิปหน้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ไม่อัปเดต บินตามโลกชีวิตจริงไม่ทัน ก็เหมือนอ่ะแล้วยัง ไม่ นี่ค่ะ ว้าวสวย สามเลย รู้สึกว่าของเราได้ที่โหลแน่เลยไม่นะไม่ คือเราวาดเป็นรังอ่ะ โอ้ ให้2แล้วกัน ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนตัวอะไรอ่ะ เหมือนจระเข้อันนี้ของผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และคิดว่านี่มันได้ที่โหลแน่นอน 100% เฮ้ย อันนี้น่ารักให้2แล้วกัน ถ้าการระบายสีให้1แต่ว่าปีหน้าตัวนี้น่ารักให้2โอ้ ให้1พอที่กบสลาม คืออันนี้มันสลามชัด ใช่ป่าวะ โอ้ใช่แหละ ทำไมมันมีตาอ๋อ โอ้อะไรเนี่ย อันนี้ให้2แล้วกัน มันดูแปลกๆมันดูเป็นโค้งๆไงไม่รู้อะ ไม่ ดื้อโอ้ มันติดได้ไงไอตัวสลามกับไอตัวนี้มันติดได้ไง ตัว เนี่ยไอกับไอเนี่ย โอ้ได้ที่โหลเลยไม่เป็นไร อีกสักจานนะครับผม ระหว่างนี้เราก็ลงไปกระโดดออบบี้ ไม่ใช่ออบบี้หรอกมันไม่ใช่ออบบี้ด้วยซ้ำ เราเรียกว่าออบบี้เพราะสำหรับเรามันยาก ยากของต่างดาวขอเรียกว่าง่าย จึ๊บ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  โอ้อีกแล้วมีแป๊บเดียวเองไง ผลไม้ว้าว ในที่สุดก็ได้เฉิดฉายแล้วสุดท้ายขอบคุณมากให้เป็นแปลง ว่า เป็นเจ้าแอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ลหรือเลมอนเนี่ยเหมือนเลมอนมากกว่าลบแป๊บ วงกลม ไม่เหมือนวงกลมอ่ะเอ้ย เฮ้ยกด แล้วเป็นนี่ชืดตก โอ้ยากจัง อะไรมาได้ดีเลย นี่ลืมมา แอปเปิลทำไมมันอ้วนจังแอปเปิลมันต้อง เออ ขึ้นมาแอปเปิลขึ้นมาหน่อย รู้สึกว่าเหมือนถ้าคนเห็นน่าจะเห็นเป็นมะเขือเทศมากกว่า ใส่สีแดงความแดงฉาน แดง 100% เดี๋ยวเลิกเส้นเนี่ยค่อยมาตัดใหม่ตอนท้ายๆตอนระบายสี เพราะว่าเราต้องระบายสีไปก่อนนะตรงนี้ เช็ค1 นาทีแล้วเนี่ยเร็วจังเฮ้ยเหลือแค่3 นาทีเอง โอ้ speed ดอโอ้ my god โอ้ยยากโอ้ย แอปเปิลตัวอุแอปเปิลอัวมากเลย แอปเปิลอัวแล้วก็เส้น21มาเป็นเส้น โอ้ยชี โอ้ดีโอ้ เขียวมา ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ แอปเปิลนี้ แอปเปิลที่ไม่คาดหวัง เหลือก็คือการตีเส้นเพิ่ม รีบสับ26วัดปืทับเส้นเก่าไปเลยปื โอ้ย อ่ะ เห็นไหมอ่ะ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้ฝีมือมาได้แค่นี้ไม่เป็นไร ขอ4 ครั้ง ต้อง เอาไปกดยากอะต้องจำกัดสีเลย นี่เชฟ ตึ๊ดตึ๊ด ได้แล้วได้แอปเปิลแล้ว พื้นหลังเป็นสี ม่วงแล้ว แล้วก็ทำเป็นตาตกเลย ไม่ก็ไม่รู้แต่อยากทำอะ ตกใช้สีน้ำเงินเหลือง ตึ๊ด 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 ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด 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 ตึ๊ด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  เป็นผลไม้ที่ดูแปลกมาก ผลไม้อยู่ในอวกาศเนี่ย เฮ้ยเอาเข้มดีกว่า ตรงนี้นึงเข้มๆหน่อย ขอร้องนิดดีกว่าเธอ นะน่ะ เต็มฝีมือและได้ประมาณนี้กดส่งเลยเย้ยเย้ย มีตรงนี้ด้วย กระโดดได้ไหมตรงโคมไฟ น่าจะได้นะเฮ้ยมีคนปีนขึ้นไปด้วย เหมือนเขาได้ยินเสียงเราอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว ปีนขึ้นเลยเฮ้ยจะ โอ้ เออ เออเออจะ มันยากจังออปปี้นี้ ไม่ใช่ออปปี้นะมันเป็นของตกแต่งแต่ว่าถ้าเป็นออปปี้แล้วแบบนี้ หรือว่าเขาตกแต่งผมก็ไม่รู้ไอ้นี่อะไรคาเวลาคาเวลาไปเฮ้ยเย้ โอ้สตรอเบอรี่ให้สอง ไม่แต่แล้วตรงนี้คืออะไร โอ้โอ้ โอ้อะไร โอ้ย ไม่ได้แค่เราเลยนะ ไม่ ไปเลยอะไม่รู้เลย นี่ของเรา คนให้สอง ระบายสีสวย โชคดีที่กดไป สามแม่กันหนึ่ง นี่ให้สอง อันนี้ว่าเรื่องว่าสวย สวยมาก แต่ว่าวันพีชนี้เราสวย เย้ได้ที่สาม แอปเปิลธรรมดาทำไมมันได้เยอะจัง โอ้ยเย้ได้ที่สี่ ดีใจจังเราจะได้ เก็บที่โดน เป็นหมาใจกันขอโทษทีนึกว่ามันจะมีให้ อีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้บ๊ายบายฮะ